ใครเคยนอนสวดมนต์บ้างเคยไหมคะคืนไหนเหนื่อยมากๆตั้งใจจะสวดมนต์ก่อนนอนสวดได้ไม่กี่คําแล้วก็เผลอหลับไปเฉยเลยตื่นเช้ามาก็รู้สึกผิดนิดๆในใจว่าเมื่อคืนเราหลับตอนสวดมนต์แบบนี้มันจะบาปไหมหน้าหลายคนอาจเคยเป็นเหมือนกันบางทีตั้งใจจะทําดีจะภาวนาจะให้ใจสงบแต่พอหัวถึงหมอนเหมือนมีมืออะไรมาดึงแล้วลงหลุมหลับลึกท,ทันทีแล้วก็อดคิดไม่ได้ว่าเราสวดไม่จบ จะได้บุญไหมหรือจะกลายเป็นไม่ขอพระคําถามเล็กๆที่อาจดูธรรมดาแต่จริงๆแล้วสะท้อนใจมากเลยนะคะเพราะหลายคนอยากปฏิบัติอยากสวดอยากทําดีแต่ชีวิตมันไม่ง่ายขนาดนั้นงานก็หนักลูกก็ต้องเลี้ยงเรื่องในใจก็เยอะเพราะถึงเวลาคืนเดียวที่อยากจะสงบกลับกลายเป็นหลับไปก่อนทุกที่แล้วแบบนี้นอนสวดมนต์จะบาปไหมวันนี้เราจะมาฟังคำตอบจากหลวงพ่อฤษีลิงดำค่ะ ท่านเคยตอบคำถามนี้ไว้อย่างน่าฟังมากฟังแล้วจะรู้เลยว่าการภาวนาไม่ได้อยู่ที่ท่านนั่งแต่อยู่ที่ใจของเราจริงๆคะ่ะมีคนเคยไปกราบหลวงพ่อแล้วถามว่าหลวงพ่อคะหนูไม่ค่อยมีเวลาทำสมาธิเลยคะ่ะหลวงพ่อก็ตอบทันทีว่าคนที่ไม่มีเวลาไม่มีหรอกนอกจากขี้เกียจท่านพูดตรงมากแต่ก็จริงสุดๆเพราะเวลาเรามีเท่ากันทุกคนอยู่ที่ว่าเราตั้งใจจะให้เวลาหรือเปล่า ท่านนําเองพอยมบอกต่อว่ากลางวันทํางานกลางคืนก็มีลูกมีงานบ้านจะให้มานั่งหลับตาทําสมาธิยังไงหลวงพ่อท่านก็เลยว่าจะไปนั่งทําไมเวลานอนก็ทําได้ใช่ค่ะท่านบอกว่าสมาธิไม่ได้จํากัดอยู่แค่นั่งจะยืนเดินหรือนอนก็ทําได้ทั้งนั้นหลวงพ่อบอกว่าก่อนนอนแค่จิตสงบสักสองนาทีก็พอแล้วไม่ต้องมากมายอะไรเลย แค่หัวถึงหมอนก็ให้นึกถึงนมโมตัสสะพระคาวะโตและลิกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์แล้วภาวนาบ่อๆว่าพุทธโธหายใจเข้านึกว่าพุทธหายใจออกนึกว่าโถถ้าภาวนาได้แค่สองสามครั้งแล้วหลับไปหลวงพ่อบอกว่าดีมากเพราะนั่นคือจิตถึงฌานแล้วหลับด้วยสมาธิจิตสะอาดบริสุทธิ์ที่สุดฟังดูแปลกใช่ไหมว่าสวดมนต์แล้วหลับจะได้ฌาน หลวงพ่อที่หมายไว้ว่าขณะที่หลับจิตต้องสงบถึงชานอยู่แล้วไม่งั้นคนเราจะหลับไม่ได้พูดง่ายๆก็คือทุกคนมีสมาธิในตัวเองโดยธรรมชาติแค่เราไม่รู้ว่ามันคือสมาธิเท่านั้นเองแล้วถ้าเราสวดมนต์หรือภาวนาพุทธโธก่อนหลับมันเท่ากับเรากําลังเอาความสงบสุดท้ายก่อนนอนไปผูกไว้กับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เพราะฉะนั้นช่วงเวลาที่เราหลับอยู่นั้นจิตเราจะทรงอยู่ในภาวะของสมาธิแล้วความสงบนั้นก็จะค่อยๆสะสมในจิตเหมือนเราฝึกทุกคืนโดยไม่รู้ตัวเลยหลวงพ่อถึงบอกว่าภาวนาให้หลับจะได้กําไรมากที่สุดเพราะระหว่างที่หลับจิตยังทรงฌานนั้นอยู่แล้วถ้าเผอิญตายในเวลานั้นจิตจะไปตามกําลังของฌานนั้นทันทีพูดง,ง่ายๆว่า แน่นอนหลวงพ่อยังบอกอีกนะว่าตอนตื่นนอนก็อย่าลืมต่อยอดถ้ายังไม่ต้องรีบเข้าห้องน้ําให้จับลมหายใจอีกสักสองสามครั้งหายใจเข้านึกว่าพุทธหายใจออกว่าโทจิตไม่คิดถึงใครเลยแค่นี้หลวงพ่อบอกว่าเหลือแ,ล,แล้วคือทํามากเกินเพราะสําหรับคนทั่วไปเพราะสิ่งสําคัญไม่ได้อยู่ที่ว่านานเท่าไหร่แต่อยู่ที่จิตเราบริสุทธิ์แค่ไหนหลวงพ่อบอกว่านั่งครึ่งชั่วโมงก็เถอะนะ บางทีจิตนิ่งไปแค่2นาทีเพราะเมื่อยบ้างฟุ้งบ้างแต่ถ้าระโมนาให้หลับแล้วหลับไปด้วยจิตสงบชั่วโมงที่หลับนั้นถือว่าเราทรงฌานอยู่ทั้งหมดฟังดูเหมือนง่ายแต่จริงๆแล้วเป็นวิธีลัดของคนมีพัญญาเพราะหลวงพ่อเองก็ได้รับการสอนมาแบบนี้จากหลวงพ่อปานและท่านบอกว่าทุกอาจารย์สอนเหมือนกันหมดกลับมาที่คำถามต้นเรื่องนอนสวดมนต์บาปไหม คำตอบชัดเลยว่าไม่บาปแน่นอนตรงกันข้ามกาบได้บุญมากด้วย,วยเพราะจิตเรากำลังสงบมีสมาธิและระลึกถึงพระรัตนตรัยก่อนหลับซึ่งหลวงพ่อยืนยันเลยว่าจิตแบบนี้ลงนรกไม่ได้แถมถ้าเราภาวนาด้วยเจตนาอยากหลุดพ้นอยากไปนิคารท่านบอกว่าขณะนั้นเป็นวิปัสสนาญาณคือจิตเห็นทุกเห็นความไม่เที่ยงและคลายกำหนัดในโลก นี่คือยอดของการปฏิบัติเลยเพราะฉะนั้นต่อไปนี้ถ้าเหนื่อยจากงานทั้งวันไม่มีแรงจะนั่งสมาธิก็ไม่ต้องรู้สึกผิดอีกแล้วนะแค่ให้ใจเราละลึกถึงพุทโธเบาๆก่อนหลับไม่ต้องฝืนไม่ต้องพยายามให้นานสง,งบแค่ชั่วขณะหนึ่งก็มีคุณค่าลากแล้วจำคำหลวงพ่อไว้นะคนที่ไม่มีเวลาไม่มีหลอกนอกจากขี้เกียจ เวลามันมีอยู่แล้วขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้มันยังไงต่างหากเพราะการภาวนาไม่ใช่เรื่องของท่าทางแต่เป็นเรื่องของใจใจที่ระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แม้ขณะหลับนั่นแหละคือผู้ทรงฌานโดยแท้จริงคืนนี้ก่อนนอนลองหายใจเข้าพุทธหายใจออกโทแล้วหลับไปอย่างสงบถ้าหลับได้เร็วแปลว่าจิตถึงฌานเร็วถ้าฝันดีแปลว่า จิตอยู่ในบุญเพราะในที่สุดแล้วสมาธิไม่ได้อยู่ที่ท่านั่งแต่อยู่ที่ขณะจิตสุดท้ายก่อนหลับว่ามันสงบหรือฟุ้งซ่านขอให้คืนนี้ทุกคนหลับเป็นสุขในพุทโธนะคะรับ